ไปครับ ไปเที่ยวทริปสวนสัตว์กัน สามสิบแปด คนรถบัสกันเหมือนเดิม ซึ่งเราออกเดินทางจากตัวเมืองขอนแก่นนะครับ มุ่งหน้าอำเภอเขาสวนกวาง ใช้เวลาเดินทางก็ไม่นานนะครับ ประมาณ ห้าสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ผมมาเป็นรถบัสนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมารถส่วนตัวน่าจะถึงเร็วกว่า ถึงแล้วนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่น มีแผนที่ในการเข้าชมสัตว์นะครับ เดี๋ยวไปดูลูกฮิปโปแคระนะครับ หรือว่าน้องหมูด้วงกันก่อน มาดูความเด้งของน้องหมูด้วงนะครับ
หล่อลื่น
ทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยว
อันนี้คือแม่น้องหมูด้วงนะคะ ที่แม่ยาย่า ดูดูตาเขาดูตาเขา มาอีกแล้วอ่ะ มาหาพี่แอดมินอีกแล้วอ่ะ
มาหาขา
มาหาขาสวมหน่อยได้ไหม ยา เห็นแล้วมันน่าจะ
นะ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 
อ่าท่านผู้ชมอ่ะดีดีดี
ซึ่งนอกจากนี้ก็จะมีสัตว์ต่างๆอีกมากมายเลยนะครับ ให้เราเลือกชมกัน อย่างเช่นเจ้าตัวเมียแคทนะครับ น่ารักมากๆเลย
As the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be. We're gonna, we're
ตัวต่อไปนะครับ ก็คือเจ้าตัวกินมดยักษ์นั่นเองนะครับ ตัวจริงสวยแล้วก็น่ารักมากๆกันเลยทีเดียว และตัวสุดท้ายที่ผมถ่ายไว้ได้นะครับ แรดนั่นเองนะครับ <laughs> น้องน่ารักมากๆนะครับ นอกจากนี้ยังมีสัตว์ต่างๆอีกมากมาย รอให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ